สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เรืองชัย เอฟ ซี New Holland นะครับ วันนี้ครับพบกับเซลต้อมครับ ครับ วันนี้เซลต้อมพาชมบรรยากาศ การเตรียมรถ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า เจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ วันนี้เตรียมเพื่อส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เลิกล้อหมุน เก้าโมงเก้านาทีนะครับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ครับท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถติดต่อเซลต้อมได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ นี่นะครับ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า เจ็ดสิบห้า แรงม้า ใบมีดหน้า เอส เค นะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งใบมีดหน้านะครับ ครับพร้อมนะครับ ผานพวนหลังนะครับ ซี เอ็ม ที ครับบริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับ หรือเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ นิวฮอลแลนด์นะครับ ประจำจังหวัด มหาสารคามและบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถติดต่อบริษัท เรืองชัยมอเตอร์ เรืองชัยแทรกเตอร์ได้นะครับ สายตรงกับเซลต้อมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับ พรุ่งนี้เลิกเก้าโมงนะครับผม พบกันที่บ้านลูกค้านะครับ